ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติผมนายประกรณ์ปริยากรณ์กรรมธิการยกร่างรัฐมนูญตามที่ท่านประธานคณะกรรมการธิการยกร่างรัฐมนูญได้ชี้ให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่หนึ่งก็คือการสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ถือเป็นการทำงานร่วมกันที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะ คณะกรรมิการยกร่างรัฐมนูญแต่เป็นการร่วมกันของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่สมัครเข้ามาทำหน้าที่นี้เพื่อการปฏิรูปประเทศนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยแท้จริงถ้ามองในแง่ของโครงสร้างของรัฐมนูญในส่วนแรกซึ่งอยู่ในภาคที่หนึ่งหมวด สองประชาชนเราก็จะเห็นว่าได้กําหนดบทบาทพลเมืองย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ท่านประธานได้กรุณาชี้แจงให้เห็นก็คือพลังที่สำคัญของการสร้างบ้านแปลงเมืองจึงได้กําหนดบทบาทของพลเมืองในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับ โดยให้ความคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพด้านต่างๆและกำหนดบทบาทให้รัฐมีหน้าที่ในการสร้างกลไกลในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพดังกล่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้รัฐมีหน้าที่ในการประกันสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนและได้กำหนดให้ประชาชนมีหน้าที่ ในฐานะพลเมืองด้วยโครงสร้างรัฐธรรมนูญในส่วนแรกในหมวดประชาชนจะประกอบไปด้วย4ส่วนที่ผมจะชี้แจงเพื่อให้ท่านสมาชิกสภาพสิริรูปแห่งชาติได้นำเสนอความคิดในเชิงของการปรับแต่งที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีความสมบูรณ์เพราะท่านทั้งหลายนั้นรวมทั้งผมด้วยนี่นะครับ เมื่อถอดเครื่องแบบออกถอดตำแหน่งออกเราคือประชาชนเราคือพลเมืองในเรื่องแรกเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกได้ว่าการกำหนดหน้าที่พลเมืองในการเสริมสร้างความเป็นชาติร่างรัฐมนุนฉบับนี้ได้กำหนดบทบาทของประชาชนชาวไทยในฐานะที่เป็นพลเมือง ให้มีหน้าที่ในหลายประการทั้งนี้เพื่อสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติโดยพลเมืองมีหน้าที่ทั้งในการเคารพและปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นเคารพหลักความเสมอภาคยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมค่านิยมที่ดีมีวินยัย ระหนักในหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมรู้รักสามัคคีมีความเพียรและพึ่งตนเองเป็นสำคัญหน้าที่ดังกล่าวนั้นถ้าท่านทั้งหลายติดตามไปในร่างรัฐธรรมนูญก็จะอยู่ในตั้งแต่ในมาตรา26มาตรา27และมาตรา28ซึ่งผมคงจะไม่ลงลึกในรายละเอียดเหล่านั้น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะชี้ให้เห็นและเป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะเป็นนิมิตหมายใหม่ของความเป็นใหญ่ของพลเมืองก็คือหน้าที่พลเมืองในการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติซึ่งทางสมาชิกสภารู้แห่งชาตินั้นก็เป็นผู้ที่สร้างสารรค์งานนี้ขึ้นมานอกจากนั้นก็จะมีสมัชชาพลเมือง องค์กรตรวจสอบภาคประชาชนและองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามรัฐมนูญอย่างมีเกียรติและเข้มแข็งปราศจากอาคติและด้วยความเสียสละการบัญญัติถึงหน้าที่พลเมืองดังกล่าวข้างต้นขอเรียนต่อท่านสมาชิกว่าเป็นกลไกสำคัญในการปฏิรูปด้านต่างๆของประเทศไม่เพียงแต่ เฉพาะหน้าที่ของรัฐในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและสร้างเครื่องมือต่างๆให้กับพลเมืองเท่านั้นหากแต่การสร้างความเป็นพลเมืองให้กับประชาชนในการตระหนักรับรู้และเข้าใจบทบาทในฐานะองค์ประกอบสำคัญของความเป็นชาติและเป็นละกลกายสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยของไทยต่อไป ผมเชื่อว่าเมื่อเราพิจารณาเรื่องของรัฐธรรมนูญในหมวดสองในส่วนนี้ท่านสมาชิกทุกท่านก็คงจะพิจารณาส่วนที่อาจจะเสริมทำให้ความเข้มแข็งของพลเมืองมีมากขึ้นต่อไปในประการที่สองในหมวดประชาชนพูดถึงสิทธิและเสรีภาพที่ได้รับการรับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับในรัฐเสรีประชาธิปไตยการรับรองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนไว้ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเพื่อการสร้างกลไกต่างๆในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพมิให้รัฐนั้นใช้อำนาจในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพประชาชนเกินขอ,อบเขต จึงได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าการจำกัดเสรีภาพกระทำได้ก็ต่อเมื่ออาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายเฉพาะเพื่อการที่รัฐมนูญน,นี้กำหนดไว้และเท่าที่จำเป็นและจะกระทบกระเทือนสาระสำคัญแห่งสิทธิและเสรีภาพนั้นไม่ได้ทั้งนี้เพื่อดำรงไว้ซึ่งดุลยภาพระหว่าง สิ่งที่สำคัญมากก็คือประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ส่วนบุคคลร่างรัฐมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้จึงนับเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนากลไกในการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพให้มีความสอดคล้องกับบ,บริบททางสังคมของประเทศไทยจัดการกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆเพื่อให้เกิด ความเป็นธรรมในสังคมสร้างสังคมประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมและสร้างความเข้มแข็งของภาคพลเมืองอย่างเป็นรูป,ปรธรรมโดยสิทธิเสรีภาพในส่วนนี้อาจจำแนกลักษณะของการคุ้มครองจากรัฐในสองลักษณะลักษณะแรกก็คือเสรีภาพทางความคิดในการในความเชื่อ ในการนับถือศาสนาในการในในการสังกัดนิยายน,นิกายของศาสนาต่างๆย่อมได้รับการคุ้มครองจากรัฐโดยบริบูรณ์กล่าวคือรัฐไม่อาจจำกัดเสรีภาพทางความคิดของประชาชนได้ในประการที่สองเสรีภาพในการกระทำหรือเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งรัฐสามารถเข้าไปจำกัดแดน ซึ่งรัฐไม่สามารถจำกัดแดนแห่งเสรีภาพดังกล่าวโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายแต่อะไรก็ตามการจำกัดเสรีภาพดังกล่าวนี้รัฐจะต้องกระทำเท่าที่รัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้เท่าที่จำเป็นและจะกระทบกระเทือนสาระสำคัญแห่งสิทธิและเสรีภาพนั้นไม่ได้ นอกจากนี้ร่างรัฐธรรมนูญก็ยังได้คุ้มครองบุคคลที่ปราศจากสัญชาติที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยในประเทศไทยซึ่งเรื่องไปรับการคุ้มครองสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมจากรัฐตามกฎหมายบัญญัติหรือตามที่รัฐจัดไว้ให้ในร่างรัฐธรมนูญฉบับนี้ได้จำแนกสิทธิออกเป็นสองประการก็คือในประการแรก รัฐมนูนฉบับนี้ได้ให้ความสำคัญในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนซึ่งมีสถานะเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่เกิดมาพร้อมกับความเป็นมนุษย์และเป็นสิทธิที่ติดตัวกับความเป็นมนุษย์มีความเท่าเทียมกันในแง่ของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิในการดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีและรัฐจะต้องให้การรับรองและคุ้มครองทุกคน ไม่อาจจะเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติชาติพันธุ์หรือสิ่งอื่นๆดังนั้นไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัญชาติไทยหรือสัญชาติใดก็ตามยอมได้รับการปฏิบัติจากรัฐโดยเท่าเทียมกันสิทธิมนุษยชนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ให้ความคุ้มครองไว้ก็จะมีมากมายหลายประการด้วยกันเช่นสิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในการสมรสและครอบครัวเสรีภาพในการสื่อสารเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นสิทธิในทรัพย์สินสิทธิในกระบวนการยุติธรรมซึ่งถือเป็นสิทธิมน,นุษยชนโดยการบัญญัติไว้อย่างชัดเจนในลักษณะเช่นนี้ก็เพื่อคุ้มครองบุคคลไม่ว่าจะมีสัญชาติใดผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หากอยู่ในราชนจาจักรไทยแล้วก็ย่อมได้รับการคุ้มครองในสิทธิมนุษยชนทั้งสิน้นในประการที่สองรัฐธรรมนูญได้ให้ความสำคัญกับสิทธิพล,ลเมืองเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่ที่เรายกขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับและเพิ่มพูนสิทธิของประชาชนชาวไทยซึ่งหมายถึงว่าในฐานะของการ เป็นพล,ลเมืองของไทยนั้นรัฐมนูญฉบับนี้ได้ส่งเสริมสิทธิและเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมประชาธิปไตยซึ่งรัฐจะกำหนดกลไกในการมีส่วนร่วมของประชาชนและการคุ้มครองสิทธิในเรื่องต่างๆที่พัฒนามาจากรัฐธรมนูญปีพศ2540 และพัฒนาต่อมาในปี2,550รัฐมนูลฉบับนี้จึงได้มุ่งสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ผมจะขออนุญาตที่จะยกให้เห็นถึงสาระสิทธิและเสรีภาพที่สำคัญในด้านต่างๆในลักษณะที่จะช่วยทำให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามและเข้าใจมากขึ้นในเรื่องที่หนึ่งเนี่ย เป็นเรื่องการสร้างสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งรัฐมนตรฉบับนี้ได้บัญญัติคุ้มครองสิทธิของครอบครัวในการที่รัฐจะต้องช่วยเหลือเรื่องของสวัสดิการให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขมีมาตรฐานในการดำรงชีวิตที่เหมาะสมมารดาได้รับการคุ้มครองสิทธิและสวัสดิการตามสมควรจากรัฐรวมทั้งนายจ้างและ ทั้งก่อนและหลังในการให้กำเนิดบุตรรวมทั้งสิทธิของเด็กและเยาวชนซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญมากเด็กและเยาวชนต้องมีสิทธิในการรับการพัฒนาศักยภาพอย่างเหมาะสมและอย่างคุ้มครองเด็กเยาวชนสตรีและบุคคลในครอบครัวให้ได้รับสวัสดิการในความช่วยเหลือจากรัฐ โดยมีเจตนารมพร์พืชคุ้มครองพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันแก่สถาบันครอบครัวให้มีความเป็นปึกแผ่นเพื่อเป็นรากฐานของสังคมที่มีความเข้มแข็งต่อไปจากการอยู่ในครอบครัวแล้วนี่นะครับอีกด้านหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือการพัฒนาสิทธิในการได้รับบริการด้านสุขภาพหรือด้านสาธารณสุข ทั้งในเรื่องการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพที่ดีการได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐอย่างทั่วถึงมีมาตรฐานและได้รับสิทธิประโยชน์จากรัฐโดยเท่าเทียมรวมถึงการได้รับข้อมูลด้านสุขภาพจากรัฐที่ถูกต้องทันสมัยซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าสิทธิในการเข้าถึง การบริการสาธารณะด้านสาธารณสุขของรัฐตามรัฐธรรมนูญนี้เป็นการปฏิบัติหรือการปฏิรูปสิทธิด้านสาธารณสุขที่ได้พัฒนามาจากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2550โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกําหนดให้ผู้ที่การกําหนดให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการด้านสาธารณสุขหรือ การปฏิบัติหน้าที่ตามจริยธรรมและมาตรฐานแห่งวิชาชีพจะได้รับการชดเชยค่าเสียหายด้วยถือเป็นหลักประกันด้านสาธารณสุขจากรัฐที่มีความก้าวหน้าในการคุ้มครองสิทธิของพลเมืองท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการวางรากฐานทางการศึกษาของพลเมือง รัฐมนูลฉบับนี้ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการศึกษาโดยบัญญัิคุ้มครองให้พลเมืองมีสิทธิเท่าเทียมกันในการได้รับการศึกษาที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิน่นความถนัดและศักยภาพของตนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษาทั้งสายสามัญและสายอาชีพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซิ่งอันนี้เป็นการขยายสิทธิจากเดิม12ปีเป็น15ปีรวมทั้งคุ้มครองสิทธิของผู้พิการผู้ทุพพลภาพผู้ยากไร้หรือผู้ที่อยู่ในสภาวะยากลำบากให้ได้รับสิทธิดังกล่าวอย่างเท่าเทียมเป็นการว่างรักฐานทางการศึกษาของพลเมืองที่มีทางเลือกที่หลากหลายส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต ยกระดับการพัฒนาทั้งปัญญาและจิตใจของประชาชนในกรณีเช่นนี้ท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่เสนอเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาก็คงจะได้พิจารณาเรื่องนี้ในรายละเอียดต่อไปในเรื่องต่อไปนั้นเป็นเรื่องการคุ้มครองเสรีภาพในการประกอบอาชีพภายใต้การคุ้มครองของบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญพลเมืองมีเสรีภาพในการประกอบกิจการ อาชีพหรือวิชาชีพและในขณะเดียวกันรัฐไม่อาจจะเกณฑ์แรงงานได้เว้นแต่กรณีตามที่รัฐธรรมนูญได้บัญญัติไว้รวมทั้งมีสิทธิในการได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรมมีหลักประกันทั้งระหว่างการทำงานในเรื่องความปลอดภัยสวัสดิภาพสวัสดิการที่เหมาะสมและมีหลักประกันเมื่อพ้นภาวะการทำงานด้วย ในอีกประการหนึ่งท่านผู้มุเกียรติทั้งหลายเป็นเรื่องการคุ้มครองเสรีภาพในการเดินทางและการเลือกที่อยู่อาศัยในราชอาณาจักรเว้นแต่การจำกัดเสรีภาพภายใต้ขอบเขตในรัฐธรรมนูญและห้ามไม่ให้รัฐในประเทศบุคคลผู้มีสัญชาติไทยออกนอกราชอาณาจักรในประการต่อไปเป็นเรื่องการคุ้มครองสิทธิ ในการเข้าถึงและได้รับบริการสาธารณะจากรัฐัฐธรัฐมนูญฉบับนี้ได้บัญญัติหลักการสำคัญของการจัดทำบริการสาธารณะที่พัฒนามาจากรัฐมนูญ2,540รัฐมนูญ2,550โดยให้ความคุ้มครองหลักการพื้นฐานในการจัดทำบริการสาธารณะเพื่อให้รัฐปรับ รุงบริการสาธารณะให้ทันสมัยอยู่เสมอสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนจัดทาบริการสาธารณะด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทั่วถึงและเท่าเทียมกันในประการสำคัญต่อไปนั้นเป็นเรื่องของการสร้างบทบาทในการมีส่วนร่วมของพลเมืองในการพัฒนาประเทศ ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติครับเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในวันนี้ภาคประชาชนเติบโตและสามารถที่จะทำงานหลายด้านควบคู่ไปกับการทำงานของรัฐหรือภาคเอกชนเพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้เนี่ยบทบาทตรงจุดนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม รัฐมนุนฉบับนี้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะสร้างกลไกาภาคประชาชนให้มีความเข้มแข็งและพัฒนาเครื่องมือในการเข้ามามีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินงานของรัฐระดับต่างๆถ้าเราจะแยกย่อยลงไปเนี่นะครับเราก็สามารถที่จะแยกได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือสิทธิในการได้รับรู้ที่กำหนดให้พลเมือง มีสิทธิในการได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสาธารณะในความครอบครองของทางราชการจากนั้นก็เป็นสิทธิในการพิจารณาในการมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาโดยบัญญัติรับรองและคุ้มครองให้พลเมืองมีส่วนร่วมในกระบวนการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ของรัฐในการปฏิบัติราชการทางปกครองอันมีผลหรือ,ออาจจะมีผลกระทบ ต่อสิทธิหรือเสรีภาพของตนและพลเมืองก็มีสิทธ์ในการได้รับทราบข้อมูลคำชี้แจงและเหตุผลจากรัฐในการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมที่อาจจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสุขภาพวิถีชีวิตของตนส่งเสริมคุ้มครองสิทธิในการแสดงความคิดเห็น ผ่านกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในการดําเนินการของหน่วยงานของรัฐนอกจากนี้ยังกําหนดให้พลเมืองเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ชั้นของการกําหนดยุทธศาสตร์ชาติคำคำนี้อาจจะเป็นคําใหม่ของท่านของพวกเราและท่านผู้ยรติทั้งหลายแต่การรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนั้นประชาชนไปไกลถึงขนาดที่จะ ทำให้ยุทธศาสตร์ชาตินั้นเป็นยุทธศาสตร์เพื่อประชาชนทุกคนไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์เฉพาะของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเพราะฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้เนี่ยการวางแผนพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งการตรากฎหมายที่มีผลกระทบต่อประชาชนจึงเป็นเรื่องที่รัฐจะต้องพิจารณาด้วยความเคารพในความเป็นพลเมือง อีประการหนึ่งนั้นเป็นสิทธิในการร้องทุกข์โดยคุ้มครองให้พลเมืองมีสิทธิในการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์เมื่อได้รับผลกระทบต่อสิทธิหรือเสรีภาพของตนสิ่งที่เราต้องพิจารณาด้วยความเข้าใจอย่างมากอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิทธิการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิชุมชนท่านรู้มีตริที่เคารพครับวันนี้ ภาคประชาชนซึ่งเขาเรียกตนเองว่าภาคพลเมืองนั้นนี่นะครับได้พยายามที่จะพิจารณาถึงการพัฒนาที่เกิดขึ้นจากภาคพลเมืองซึ่งเขาอยู่กับปัญหาเขาอยู่กับความต้องการเขาพร้อมที่จะเข้ามาพิทักษ์รักษาชุมชนของเขารัฐมนตรฉบับนี้ให้ความสําคัญกับชุมชนซึ่งเป็นรากฐานสําคัญของประชาธิปไตยและส่งผลต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยให้ชุมชนมีสิทธิในการปกป้องฟื้นฟูอนุรักษ์สืบสารและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมภูมิปัญญาของประชาชนถ้าเราจะคิดเึ้นใต้คำว่าภูมิปัญญาของประชาชนนั้นต้องบอกกันว่าประเทศนี้เข้มแข็งได้เพราะประชาชนมีภูมิปัญญา อีกทั้งการมีส่วนร่วมที่สําคัญอีกประการหนึ่งและเราก็จะเห็นตลอดมาในระยะเวลาไม่ต่ำกว่า20ปีก็คือความปรารถนาของประชาชนในการอนุรักษ์รักษาและการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรวมทั้งความหลากหลายทางวัฒนธรรมความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งเป็นส่วนสำคัญของชีวิตทั้งสงด้าน โดยพยายามที่จะเน้นย้ำและน้อมนำเอาปรัชญ,ญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการที่จะก้าวเดินไปสู่การพัฒนาในอนาคตอย่างสมดุลยั่งยืนขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญก็ไม่ละเลยที่จะสนับสนุนให้ชุมชนมีบทบาทอย่างเป็นทางการในการมีส่วนร่วมในด้านต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเหล่านั้น การกำหนดให้พลเมืองมีส่วนร่วมกับชุมชนในการได้ประโยชน์จากสเักยรกรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพรวมทั้งการคุ้มครองส่งเสริมรักษาสิ่งหนึ่งซึ่งเรากำลังจะสูญเสียไปก็คือคุณภาพสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อให้พลเมืองและชุมชนดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติ โดยการดำเนินโครงการหรือกิจกรรมใดที่อาจจะส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างรุนแรงและจำนวนฉบับนี้นำมากำหนดให้ต้องจัดทำกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก่อนดำเนินการรวมทั้งกำหนดให้มีการศึกษาผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนโดยองค์การอิสระ ที่มีความเป็นกลางประกอบด้วยผู้แทนองค์การเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพผู้แทนสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เห็นถึงการมีดำเนินชีวิตต้องดาวต่อไปด้วยในการประเมินสิ่งแวดล้อมอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นหลักใหม่ก็คือการประเมินสิ่งแวดล้อมในระดับยุทธศาสตร,ร์หลักประกันของในให้พลเมืองในการได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารการแสดงความคิดเห็น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งต่อไปจึงสนับสนุนให้มีการคุ้มครองเสรีภาพในการรวมกลุ่มการแสดงออกซึ่งเจตจานงทางการเมืองทั้งในแง่ของการจัดตั้งพรรคการเมืองหรือกลุ่มต่างๆในรูปแบบที่เราได้ใช้มาแล้วท่านผู้เกียิครับในการที่เราจะทําให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ข้อเรียกร้องจากสมาชิสภารูปที่เรารับฟังมาก็คือการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภค ในประการต่อไปของรัฐมนูลในภาคที่หนึ่งก็คือการยกระดับการมีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็จะมีความหลากหลายในหลายลักษณะตั้งแต่การรับรู้ข้อมูลข่าวสารการมีส่วนร่วมทางตรงในการเข้าชื่อเสนอกฎหมายการเพิ่มบทบาทของประชาชนในการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจการมีส่วนร่วมทางการเมืองในการรักษาไว้ซึ่งการปกครองตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ในประการสุดท้ายนั้นเป็นเรื่องของการพัฒนานลกลไกการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐโดยภาคประชาชนซึ่งผมจะไม่อธิบายในรายละเอียดนะครับท่านทั้งหลายสามารถพิจรารณาได้ในส่วนที่4ของรัฐมนูนในบวทน,นี้แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือทำให้หน่วยงานภาครัฐและประชาชนต้องเปิดเผยข้อมูลในการใช้เงินแผ่นดิน พลเมืองมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบพลเมืองมีส่วนร่วมที่สําคัญในการตรวจสอบโดยสภาการตรวจสอบภาคพลเมืองท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับอันนี้เป็นสาระโดยสรุปที่จะทําให้ในท้ายที่สุดเนี่ยพัฒนาเราสามารถที่จะพัฒนากลไกาการถอดถอนจากตําแหน่งและการตัดสิทธิทางการเมืองให้เป็นอานาจของพลเมืองด้วย ผมหวังว่าข้อนเสนอในจุดนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านสมาชิกทุกท่านนะครับในการที่จะพิจารณาสร้างสารรค์บรร่งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผลักดันที่จะทําให้พลเมืองของประเทศนี้เป็นผู้ที่มีอำนาจและบทบาทโดยแท้จริงมิใช่มีอำนาจชั่วคราวในวันที่มีการเลือกตั้งเท่านั้น ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ขอบคุณครับเชิญท่านจันสุจิตท่านประธานสภาปฏิรูปที่เคารพท่านสมาชิกสภาปฏิรูปที่มีเกตทุกท่านนะครับ